โย เย่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เรามาอยู่ในเกม Shop Life นะครับ ด่านที่สิบเจ็ด โดน เอาโอเค กระโดด เออ เท้าเท้าเท้า อย่าสัมผัสกับระเบิดนะ โอเค เกือบแล้วเกือบแล้ว เออ นี่ ตรงนี้ยาก ยาก ยากมาก ยากมาก โอ้ นี่หลงกรุงเทพ โอเค เกาะเกาะเกาะเอ้ย เกาะเกาะเกาะสิ เออ เอาเอาเอาเท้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 า เออ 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 นี่ เออ เดี๋ยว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  มันยากมากเลยนะทุกคนนะ เออ โอเค เอา มา เออ โอเค ระวังระเบิด เอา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  โอ้ย เศษระเบิด เออ ไป เอาให้มันมีแรงหน่อย โอเค สวย เอ้ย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 ฝืดเอ้ยเอ้ยฝืด เอ้ยขาข้าม โอเคเลเวลที่สิบแปดเราจะเจอกับอะไรเออเดี๋ยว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  ยังไม่ทันอะไรมาก็เอ้ยเปิดได้เลยว้าว โอเคไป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 ระวังเลยเอ้ย ว้าว ว้าวโอเค ไปครับฟูเอ้ย เอ้า เลเวลสิบแปดแบบยากมากเลยคน นี่โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปฮะ เออมา เราจะ มา จะไม่พลาดแล้ว เออเออเกือบเกือบเกือบเอ้ย มา เอาดาวไม่ต้องเก็บไปแล้วเออไปเลย โอเค เอาไม่ไปอ่ะอ๋อต้องโหนเหรอโอเค เออได้ เอออะไรอ่ะ เอออ๋อหลบหลบโอเค แต่ว่าเราต้องเอาไอ้นี่ก่อนนะเก้าอี้ออกมา โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เราต้องน่าจะ เอาเก้าอี้กำบังนะทุกคนเมื่อกี้ เออรอบนี้ มา โอเคสวย เลย โอเค สวยงามเอ้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยว มาฮะทุกคน ชึบ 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 ชึบโอเคเกือบ เราต้อง กระโดดข้ามเก้าอี้มาเลยเจ้าลิฟต์ ยิงมาเลย เพราะเรามีเก้าอี้ เออติดติดติดเอ้ยเกือบเลย มาเลยยิงมาเลย ไม่กลัวหรอก โอ้ สวัสดี ฮัลโหล เฮ้ย ไม่เลย ฉันจะเหยียบไก่ให้แบนเลย อือหือมีซักรองเท้าไหมเนี่ย รองเท้านี่เหม็นมากเลยนะอ้ายโอ้ยเกือบแล้ว นี่มันเหยียบไวมากเลยนะ มา โอเคฮะ แล้วก็เลื่อย โอเคฮะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว